เซียน
อืม
สวัสดีพี่น้องก่อน
เอาเขียนซะก่อน
เขียนซะก่อนเจ้
อืมสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เซียน
สวัสดี
สวัสดี
เฝ้า
เซียน
ครับโอ้
ครับ
เซียนเฝ้า
เขียนเฝ้า
ใส่กระดาษเอามาเขียน
เอาเจ้าถืออะไรเจ้าบ่มาติ ว่าไม่ได้จับน้ำในบาท
บ่มีแล้วสันอันเดียว
เอาอันเดียวก็ได้ว่าหลายปานใดดอกมื้อนี้
อ่ะเริ่มเลย
เอาเริ่มเลยเนาะ เอาเด้อไม่ต้องพูดความทำเพลงละ
บูดกองตึม ได้ยินแต่เสียงกลองดอก
มือนั้นบ่ออกเลยติ
มื้อนั้นบ่ออกมันสิออกมื้อนี้
มันก็ อืม ออกมือนี้ วันอีหยังเขาบุละวันสตรีสากลบ่อีหยัง
แม่น
เขาว่า
แม่น
เด่นหยังเซียนมื้อนี้
เดือนห้ากับหก
เด่นห้ากับหก
เด่นห้าเด่นหก เน้นไปที่ห้าบ่เซียน
แม่นนี่ละ คาดว่าสิมาล่าง รูดหารูดก็ได้ มักล่าง มันสิจับให้ถือบ่ให้สิมาเก้าหาซะ มันสิมาศูนย์เจ็ดซะ ห้าหกเจ็ดนั่นแหละตัวเดือนมัน
สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งก็รู้
อืมเดี๋ยวก็รู้เตี้ย มาศูนย์เจ็ดถึงสี่สองเจ็ดซะเตี้ย
เสียงไก่ฮ้องแบบนี้เป็นตานอนหลับดีเนาะ
โอ้ ขอบคุณครับ
จับเพิ่มให้อีกจักหางอยู่ป่ะฮะ สามตัวนี่ อีกจักหางกันดอกเว้ย
สามตัวมีจักหางมือนี่เซียน
เดี๋ยวหาหาง
มีห้าหาง
อ่านมา
โอ้คือเป็นตะมวนแท้เนาะตึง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 แท้เนาะ พี่น้องแปลบุญนันซีบ่คือเงียบเหงาแท้เนาะมื้อนี้
จับให้อีกหางหนึ่ง
อาทิตย์วันหนึ่งหลุดบ่เซียน
หลุดหมดอาทิตย์เอาหลุด
หลุดทั้งอาทิตย์เลยเนาะโอ้ยเนาะ
อืม
มื้อนี้เริ่มต้นใหม่บ่
เริ่มต้น
เริ่มอาทิตย์ใหม่นี่นี่แต่ว่าวัน
เริ่มอาทิตย์ใหม่
วันจันทร์แห่ง
ชุดนี้ชุดแก้มือเด้อพี่น้อง
หยุด
เอฟ ซี มาเด้อมือนี้ แก้มือแก้มือใหม่ว่าสันเซียนว่า
การุดเฮา
อาทิตย์ที่แล้วมันหลุดมันไม่กล้าหลุดอีกหรอกว่าสันเซียนว่า
อืม การุดเฮาไปตลอดอยู่บ่ติ
อืม
การุดแกมันรุดไปติ
มันไปใส่ก็ตามคือเก่าตัวเนาะเซียนเนาะ
บ่เข้าจักเที่ยอยู่บ่ติ
อืม ต้องตามนะครับ อย่างนี้ต้องตามอย่างนี้ต้องตามมาสั่นเพิ่นว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาไปแค่นี้ละ
เจ็ดคู่เจ็ดหางตี
เนี่ย
ไปคนคนละทาง ไปทางนั้นก่อน
บอกให้เพิ่นฟังในเซียนมี เด่น
เด่นหากับหก
เอายกขึ้นยกขึ้นอธิบายไปนะ
อืม เด่นห้ากับหกอืม
ก็ได้บ่เป็นหยัง
อืมยกหันเลย
มาจุดเดี๋ยวมันก็หานี่ก็ไปที่ล่างฮะละ
อืม
บนกับที่นี่ละนี่ละนี่ละ สามหางข้างใต้ เมื่อท่านเกิดกันบนจับให้บ่เถือกคิดว่ามัน ต้องติดหาอยู่แล้วล่ะ
อืม
เลขล่าง ยังจับให้บ่ถึงสิมาสองหาตัวเก่าอีกซะ
เป็นได้คือกัน
<laughs> เป็นได้หมด สองหาหนึ่งหา
เป็นได้หมดติเซียน
เนี่ยศูนย์หามัน
โอ้พี่น้อง มื้อนี้มาเร็วเด้อพี่น้องเอ้ย เตรียม แคปไปแล้วก็เบิ่งไปเรื่อยๆก่อนเด้อคุยกันไปนำ
ติดหาน เห็นว่าสันก็ลวดหาล่างลวด
โอ้หลุดห้าล่าง
งานชุดนี้เป็นชุดบนดังนะครับ ชุดทั้ง
ใช้ชุดมั่นใจที่สุดเซียน มั่นใจที่สุดชุดใดมื้อนี้
มันใจก็มีตัวนี้
สองหก
อืมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ห้าหกเจ็ดห้าแปดห้า
ตัวนี้ละตัวนี้
สี่ห้าแปดสี่
นี่แหละมีเจ็ดหางนี่ละ
นี่บ่ เอา
เจ็ดหางมั่นใจที่สุดแม่นบ่
เนี่ยคาดว่ามันสิลอยออกซุ้มนี้ซะ
ซุ่มจอบลอยก็มีเด้ติ
แม่น
เอาอย่าจอบลอยเด้อ สามตัวเน้นตัวใดเซียน
สามตัวบ่
เน้นที่สุด
ห้าสองหก
ห้าสองหก
อืม
ห้าสองหก
นี่สามสามคู่นี่
อืม
อืม ห้าสองหกห้าแปดสี่เจ็ดสองหกมันบ่
แม่
จุดเด่น
อย่ามาตั้งผีจักหน่อยนะเซียนเออ
อ่ะ ขีดไว้ให้ก็ได้
อืมขีดขีดเส้น
มันสีว่องเลย
วงก็ได้เอารวด
ลงแล้วนะ
อืม
แล้วแต่ถนัด
โอ้มาแล้วเงาเงามาแล้ว
เอาใจเย็นๆ
วงกลมวงกลมพี่น้อง
อ่ะ
รอบ
ตัวเด่น
เอามาทางนี้นะ
อืมไปทั้งพุ่นให้ทั้งพุ่นเบิ่งก่อนเจียงมาพี่ก็ได้เส้น
เอาแคปหน้าจอพี่น้อง
ทั้งนี้เบิ่งโดนแล้ว
ปึ๊บปั๊บ
เบิ่งหน้าเสี้ยนไปก่อน
ตัววงกลมบ่ตัวมักเส้น
แม่น คิดมักดอก
จะลงแล้ว
คาดว่าจะมาบอมหวดมือนี่
อ๋อมันพ่อ
แม่นคาดว่าอยู่กันมาตามสูตรเฮาว่า
คาดว่า เอานิ่งๆไว้เซียน
ไปตามสูตรเนาะ
ไปตามสด
แม่น
เบิ่งโลดพี่น้อง
ไปตามสูตรสูตรผ้าเขากับเขาสูตรผ้ารุดก็รุดไปนั่นแหละ
เอาแคปหน้าจอเด้อนะครับ
แนวทาง
อันนี้มัน
ติดเบิ้ลก็หาหาละเบิ้ลก็ได้หาหาหกหกนั่นละ
อืม
ถ้ามันเบิ้ล
ตัวใดก็เบิ่น
หาหาหกหกนั่นละตัวเด่นมันนั่นละ
เอาไปทางพ้นเซียน
นั่นมันเบิ้ล
อืม
คิดว่าคือสิบ่เบิ้ลดอกติ แต่เฮาบอกมันเบิ้ลมันก็ยังบ่เบิ้ลเนาะมื้อ
อืม ก็สิบสองหางคือเก่าเด้อครับ
เออแต่มาเบิ้ลทั้งหน้ามันซี่ซี่
อืม
มันก็ติดเบิ้ลอยู่คิดว่ามันสิมาเบิ้ลทั้งหลังพุ่นเนาะเอาคักๆคือว่าว่าคิดว่าอยู่
ชุดสองตัวกับสิบสองหางคือเก่าละของเซียน
อืมมาเบิ้ลทั้งอุ
อะไรอะ
ซ้ำเก่าครับ
มาเบิ้ลทั้งอุบล
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ติ
เออเกียบแล้วเกียบหาหาแล้วมันออกสลับกันอยู่หั่นเนาะ
สามตัวนี่มีหาหางมือนี่ครับส่วน ชุดสองตัวก็สิบสองหางเหมือนเดิมครับ
เกี่ยวให้เจ็ด
วงกลมให้เจ็ดคู่เจ็ดหางคือเก่าล่ะครับ แม่นบ่เซียน
แม่น
ว่าคือหลายตัวแท้ว่าซั่นก็ตามนี่ล่ะเซียนก็มี